ผมนี่อึ้งไปเลยครับยง พี่นี่
ยงเป็นอะไรอ่ะ
พี่นี่อึ้งไปเลยยงคนไม่เคยดูอันนั้นหรอโฆษณา พี่นี่อึ้งไปเลยยง
เพิ่งเห็นชื่อไลฟ์ว่าสร้าง stream ไม่ได้เออใช่ใช่มันมีปัญหามีปัญหา
ชื่อ stream นี้มันมาจากตอนที่ปูแบบตั้งไลฟ์ไว้ทุกคนแล้วแบบ YouTube มันขึ้นเป็นอะไรนะ เป็นก้อนเมฆอะตอนแรกอะลงไปประมาณ สามสี่ ครั้งก็ไม่ติดจนแบบ
อ้าว
อันเนี้ยก็คือเป็นรอบที่คิดว่าอ่ะลงเล่นๆ จะพิมพ์อะไรก็ได้ที่มันพิมพ์ไม่รู้เรื่องลงไป แล้วปูก็พิมพ์ว่าอ่ะสร้าง stream ไม่ได้ สรุปติดเฉย
สร้างได้
ไอ้บ้า
ใช่แล้วก็เลยสร้างได้
น่าเกลียดมากเลย
ใช่
YouTube เนี่ย
แล้วเขินไหมอะคะโอ๊ยมันสวยยังไง
อ๋อ เป็นเป็นไอดอลมือใหม่ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ไอดอลรถแห่แย่มากไอดอลไอดอลรถแห่
รถแห่ตกใจปะ
This, this is, is not okay. This needs to stop now.
โอ้ยฮกกูน่ารักอ่ะ โอ้ my god
อะไรครับเนี่ย
โอ้ยน่ารัก
ทำอะไรครับเนี่ย
ไอดอลของผมน่ะน่ารักที่สุดแล้วล่ะ
อื
เอออ่ะ
ม
แล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่เราจะมาเปิดตัววงไอดอลของผมนั่นเอง แน่นอนว่าผมคัดเลือกมาเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อให้ทุกคนพึงพอใจที่สุด ชื่อวงชื่ออะไรนะ
อ่ะ
เอ่อวงวงวงโยน
อ่ะ วงโยธวา
โอ้โหเอวไม่คอเท่าเขาทำยังไงดีอะ
คุณเอวคอดเท่าเขาคุณแค่ต้องถอดเสื้อข้างนอกออก
เออ
เออได้ดิ
นี่มันเป็นแผนมันเป็นแผนมันเป็น
เดี๋ยวดิ
มันเป็นแผน
ได้ดิ
เออ
มาดิ
ขอโทษนะจริงๆแล้วผมก็เป็นแค่ลุงธรรมดาที่อยากจะสร้างวงไอดอลแย่แย่มากจริงๆวันนี้ผมก็ได้โอกาสสุดพิเศษนะครับเป็นอย่างดีนะครับในการเปิดตัววงไอดอลของผมขอให้ทุกคนได้เตรียมตัวพบกับวงไอดอลใหม่ล่าสุดนะครับ วง วงอะไรนะ วงโยธวาทิตนั่นเอง วงโยธวาทิต First Gen กับน้องโซน่าและน้องโฮคุครับบ้าเลยนี่ฉันทำอะไรอยู่นะ เอ่อในการออดิชั่นเนี่ยทุกคนก็ผ่านกันมากับคำถามที่ว่า
ทำไมถึงอยากเป็นไอดอล
ใช่ไหมอันนี้ปู้อยากรู้เฮ้ยคุณไม่ได้ถูกถามแบบนี้หรอครับเนี่ย
เหรอ เรา เอากูไม่ได้เฮ้ยไม่เห็นมีใครเคยถามของกูแบบนี้เลยอะแบบป้าหัวเราะป้าหัวเราะอย่างนั้นเหรอ
เราออคนละเซิร์ฟเหรอ หรือว่าจริงๆป่าปาก็ไม่รู้แหละว่าออดิชั่นมาเป็นไอดอล
เออนั่นสิ
อ้าวเออจริงๆแล้วป๊าป๊าก็คือโดนแกล้ง
เฮ้ยอ้าว
Ah! Ah! Ah!
เอ้ย
โยนเกมตั้งแต่ซี
เฮ้ย
อี โออย่างงั้นเหรอ
แล้วมาทำอะไรที่นี่
อ่ะแล้วแล้วถ้าไม่ได้สมัครมาเป็นไอดอลแล้วสมัครมาเป็นอะไร
ใช่แล้วมาทำอะไรที่นี่ ไม่รู้อ่ะ